โอมคันลุกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่
ครับสวัสดีครับวันนี้พญาเหยี่ยว T.V ได้มีโอกาส มาร่วมถ่ายทำว่าด้วยพระเดชพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรพระครูปริยัติวิสิทธิคุณนะครับ จะมีงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ งานนี้คืองานฉลอง นะครับ ฉลองสถานที่ตรงนี้นะครับหนึ่งฉลองศาลา สองฉลองครบรอบนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ประชาสัมพันธ์เวอร์รอบที่3นะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นกับผมเอง วันนี้ก็เจอประธานนะครับ ประธานว่าในการจัดงานท่านพลตรีณัฐเสอินนะครับ รองแม่ทัพภาคที่2ท่านได้เกียรติมาร่วมให้สัมภาษณ์เบื้องต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นกับผมเองจะไปคารวะท่านรองศาสตราจารย์ดรนะครับ พระครูปริยัติวิสุทธิคุณนะครับ รายละเอียดนะครับอยู่กับท่านเองนะครับสวัสดีครับท่านพระครูครับ ขอทราบรายละเอียดเรื่องงานครับผม
งาน หลักๆก็คือ การเฉลิมฉลองวัด ครบรอบ 247 ปี อายุของวัดโพธิ์พฤกษาราม และถือโอกาสมงคลดังกล่าวนี้ฉลองทุกสิ่งทุกอย่าง เช่นฉลองเจดีย์ ที่เราสร้างเสร็จแล้ว แล้วก็ฉลองถนนหนทาง ฉลองสวน ฉลองสระ แล้วก็เสริมไปด้วยฉลองอายุเจ้าของ ซึ่งมีอายุ 67 ปีย่าง 68 และนิมนต์พระผู้ใหญ่มา เช่นสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าพระหนเหนือ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระธรรมวชิระโมลีวัดยานาวา พระเทพปรวเมธีรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร พระเทพวชิระ สารบัณฑิตรองอธิการฝ่ายวางแผนของมหาจุฬา เป็นต้น นอกนั้นก็เป็นเกจิอาจารย์ที่นิมนต์มาเพื่อนั่งปรกพุทธาภิเษกรูปเหมือนหลวงพ่อ มีท่านเจ้าคุณต้อม เจ้าคุณสุริยัน หลวงปู่มหาบุญมี หลวงปู่เฮง แล้วก็ฤาษีเกตแก้ว อันนี้ก็เป็นงานที่ยิ่งกว่านั้นก็ลูกหลานบ้านเราได้ขึ้นยศขึ้นตำแหน่งก็เชิญมาเป็นประธานคือท่านพลตรีณัฐศรีอินทร์แล้วก็พวก ญาติโยมที่มี นักการเมืองทั้งหลายทางละแวกเขตบ้านเราก็จะมาเป็นจำนวนมากนี่ก็งานโดยทั่วไปประมาณนี้
ครับ ขอบคุณมากท่านพระเดชพระคุณรองศาสตราจารย์พระครูปริยัติวิสุทธิคุณ ต่อไปขอสัมภาษณ์ท่านรายงานตัวนะครับ ท่านพลตรีณัฐเสอินทร์รองแม่ทัพภาคที่2คนบ้านเราขอสัมภาษณ์นะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่2ครับ คนบ้านเอือดอำเภอท่าตูมสุรินทร์นะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ
ก็วันงานนี่ท่านก็จะมาร่วมเปิดงานนะท่านเนาะ
หลวงพ่อท่านให้ผมนิมนต์เกจิในพื้นที่นะครับพระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์สุริยันมา มาร่วมในวันที่พุทธาภิเษกรูปเหมือนนะครับ วันที่ 4 มกราคมนะก็ ในวันนั้นท่านก็ให้เกียรติผมได้มาเป็นประธานในพิธีในวันนั้นด้วยนะครับ ส่วนวันที่ 5 กับวันที่ 6 เนี่ย เดิมท่านก็เชิญผมวันที่ 6 ด้วย แต่พอดีวันที่ 6 ผมติดราชการนะครับ มาไม่ได้ก็มีโอกาสได้มา ร่วมบุญในฐานะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกับเป็นคน อำเภอท่าตูมเราก็เชิญชวนพี่น้อง พุทธศาสนิกชนทั้งหมดในพื้นที่หรือนอกพื้นที่ก็ตามนะครับ มาร่วม งานบุญของเรานะครับ
ครับขอบคุณท่านรองแม่ทัพภาคที่2ท่านเสนัทศรีอินทร์นะครับ ท่านขออนุญาตครับท่าน ดรรองศาสตราจารย์ครับไอ้เรื่องเกี่ยวกับว่าวัตถุมงคลนะนอกจากหลวงปู่เฮงมาร่วมเป็นประธานแจกเหรียญแล้วก็ได้ยินข่าวว่าจะแจกสถานเมืองเหมือนกันนี่ชาวท่าตูมจะได้ปลื้มหลวงปู่เฮงไม่อั้นใช่ไหมท่าน
หลวงปู่เองนี่ได้มา900 เหรียญ
9,000 เหรียญอะไรเหลืออีก 1,000 เหรียญ
พันเหรียญบอก หลวงปู่รังสีนี่299 เหรียญ
โอ้
หลวงปู่พวนนี่99 เหรียญ
โห
หลวงปู่ริมหลายเหรียญ นอกนั้นก็เป็นวัตถุมงคลที่ทำขึ้น เล็กน้อยเช่น สมเด็จจากแก่นมะขามพระอุปคุตจากแก่นไม้คูนที่หลักเมืองท่าตูมเอาไปทำเป็นงานศิลปะสวยงามอันนี้ก็เป็นงานที่เพิ่มจากพุทธาภิเษกรูปเหมือนแล้วก็จะมีสิ่งเหล่านี้แหละเป็นสินน้ำใจญาติโยมที่มาทำบุญ
โอ้นอกจากนั้นแล้วได้ยินข่าวว่าท่านจะมีคูปองแจกทานครั้งยิ่งใหญ่ เห็นว่าควายเป็นคอกไม่คอกให้ท่านขออนุญาตนิดหน่อยครับประชาสัมพันธ์หน่อย
พูดเรื่องควายนี่เริ่มจากที่ มีนายอำเภอท่านหนึ่งท่านก็จะสะเดาะเคราะห์เรื่องไงแล้วก็นายกชนมณีด้วย
เออ
ถวายมาเมื่อ10 ปีที่แล้ว2 ตัว
เออ
จาก10 ปีที่แล้วผ่านมาตอนนี้ควาย รวมทั้งลูกทั้งหลานมัน40 กว่าตัว ก็เลยถือโอกาสนี้ได้สวนใหม่แล้วโยมตำหนิว่ามีควายเดี๋ยวจะทำให้สวนเสียหาย
เออ
ถือโอกาสทำสลาก ญาติโยมมาดูโรงเรียนสังขะ ชิงช้าสวรรค์วันที่4โยมมาดูหมอลำวันที่6สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ ใครซื้อบัตร500ก็จะให้ชิงควาย8 ตัว
โอ้โห
ใครซื้อ101ก็จะให้ชิงควาย2 ตัววัว2 ตัว ก็ทำเพื่อ ได้รางวัลกลับบ้าน แล้วแต่วาสนาจะมี ตู้มีพัดลมอะไรอีกหลายอย่าง
มันเป็นลักษณะซอยดาวไงท่านพระเดชพระคุณ
ไม่ใช่ซื้อบัตรชิงโชค
ผมมีวัดชิงโชคต่างหาก
ท่านนักการเมืองจะมาขึ้นเวทีจับฉลากให้
มาขึ้นเวทีจับสลาก และงานนี้ก็ถือว่าคนที่มาดู สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไงท่านเสด็จพระคุณ
นั่นแหละก็แล้วแต่
โอ้มีสลากให้ว่าอย่างนี้เลย
นั่นแหละ
ใครมาในงานได้ทุกคนไหมท่าน
โอ้จะได้อะไรทุกคน
โอ้เฉพาะคนที่บริจาค
สมมติว่า500 บาทนี่ควาย8 เชือกก็จับสลากได้8 คน
โอ้แบบนี้โอ้ได้8 คน
1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ใช่คนเดียวเอาไป8นะ
แต่ถ้าคน มาซื้อสลากก็500 บาทไหมท่าน
ก็ทำบุญนั่นแหละ
โอ้ทำบุญวันนี้ก็มีการทำบุญควาย8 เชือกนะโอ้ยควายก็สวยงามนะเดี๋ยวไปดูอีกรอบสองนะครับอย่าลืมนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับงานนี้เป็นการกุศลดร.ประจักษ์เนื่องจากครบรอบอายุไม่มากนะแค่67 ปีท่านก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับส่วนรายละเอียดนั้นก็กับผมเองก็จะดูสถานที่และสถานที่ตอนนี้เรียบร้อยกี่เปอร์เซ็นต์ท่านเดี๋ยวจะดูนิดหน่อย
น่าจะ 80% แล้วล่ะ
80% location
ตัวเจดีย์นี้เขาก็ว่าเสร็จวันนี้ทุกอย่าง
เสร็จวันนี้เหรอโอ้โห ต่อไปก็จะเดินดูสักฉากหนึ่งแล้วก็สถานที่ไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงสถานที่สระที่สวยสุดโลกเดินที่หน่อย
ว่าจะให้ตั้งเวทีตรงต้นยางนี่แหละ
ต้นยางนี่
มาหน้ามานี่
โอเคโอ้เจ้าที่ตัวนี้บอก เอา
แต่ตรงนี้จะไปตามดูเวทีเขาจะคุยกับ
ทำตรงไหนทำจะตามตรงไหนท่าน
บ้านตะนบ
โอ้ไปที่ไหนตะนบ
นี่ตะนบเรื่องพนมนี่
เอาท่านผู้ชมครับไปดูสถานที่ ที่สวยงามที่สุดในงบประมาณ108 ล้านนะครับไปดูหน่อยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู location ของ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาดูสระที่สวยที่สุดนะครับงบประมาณ108 ล้านนะครับซึ่งเป็นงบประมาณหลวงนะครับ อยู่ในบริเวณของเจดีย์นะครับ เจดีย์ที่จะมีการปลุกเสกนะครับท่านดูนะครับสวยงามไหมเนี่ย มี2ตัวนี่ตัวแรก สระลูกที่หนึ่งนะครับสระนี้นะครับ เนี่ยสวยงามไหมท่านดูนี่ location สวยงามมากเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปด็อกเตอร์บอกว่าจะเปิดเป็น landmark คือ landmark คือคนในจังหวัดสุรินทร์ก็จะมาเที่ยวนี้นะครับ ที่ location นะครับต่อไปได้ยินข่าวจะสูบน้ำเต็มเลยนะครับสูบแม่น้ำมูลให้มาเต็มเลยแล้วก็ อาจจะเป็นสระอาจจะเล่นน้ำอะไรได้ก็ไม่รู้นะครับคอยดูตอนต่อไปว่าท่านจะออกความคิดเห็นว่ายังไงเพราะความคิดบางอย่างมันเกิดขึ้นตามหลังหลังจะได้น้ำเต็มสระแล้วจะทำยังไงต่อนะครับ อันนี้คือฝั่งซ้ายมือเดินทางออกมาหน้า เจดีย์นะครับส่วนขวามือนั้นผมจะพาไปดูแม่น้ำมูลนะครับขวามือนะครับไปดูแม่น้ำมูลนะครับ ครับ ด้านตะวันออกนะครับสะพานนะครับสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ ถามว่าข้ามไปไหนข้ามไปสุวรรณภูมิเพื่อจะมุ่งหน้าไปร้อยเอ็ดและไปนกแยกขวามือไปยโสธรนะครับนี่คือสะพานนะครับสะพานข้ามแม่น้ำมูลดู location นะครับตรงนี้ก็เป็นแหล่งที่ผ่านมาก็แข่งเรือนะครับที่แข่งเรือนะครับแม่น้ำมูลนะครับไปแข่งเรือในนามวัดเป็นประจำทุกปีนะครับสำหรับวันนี้พญาเหยี่ยวทีวีก็จัดเต็มนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือก็เป็นวัดโพธิพฤกษารามนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับตรงนี้นะครับฝั่งขวามือก็เป็น ศาลาที่กำลังจะก่อสร้างอยู่นะครับทางขวามือ อันนี้ก็ศาลากำลังทำอยู่ก็คงจะมีชื่ออยู่เพราะยังไม่เสร็จเลยยังไม่กล้าเอ่ยมากไปกว่านี้นะครับ ครับพี่น้องประชาชนชาวบ้านจังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันมกราคมปีมกราคมปี68นะครับ เริ่มแต่4 5 6เนี่ยแหละ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กิจกรรมที่ยิ่งใหญ่สุดคือ มีคูปอง 500 บาททำบุญ 500 บาท สามารถจะจูงควายไปได้ เป็นการบริจาคหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีใครทำมา ควาย 8 ตัวนะครับ ที่สวยงามที่สุดนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปต่อไปดูควายอีกรอบที่สองนะครับจะได้รู้ว่าควายตัวไหนตัวไหนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปดูควายต่อ ควายที่จะบริจาคจับสลากวันจัดงานนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติสูงสุดจากท่าน รองแม่ทัพภาคที่สองนะครับ ท่าน พล ครับ ท่านพามาดูควายนะครับ ท่านด็อกเตอร์ รองศาสตราจารย์มาดูควายนะครับ ควายที่จะบริจาควันในงานนะครับ วันที่6ไปหมดนะครับ ดูเอากันแล้วกันนี่ท่าน ที่เลี้ยงมาไม่ใช่เลี้ยงเลี้ยงเพื่อจะบริจาค1 2 3 4 5 6 7 8โอ้บริจาคทั้งหมดเลยนี่เลยได้ยินข่าวว่าไปตัวใหญ่แล้วนั่น อันนี้ครับนี่คือควายนะครับที่จะ ปล่อยไปวันที่ในวันที่6ได้ยินข่าวว่าอย่างนั้นนะ จับสลากวันที่6นะ หลังจากมาดูหนังไอ้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเสร็จก็ใครที่โชคดี8ท่านแรกก็รับไปเลยควายคนละ1ตัวนะครับ อันนี้ของจริงนะครับ อย่าลืมนะครับ มาร่วมทำบุญกันนะครับ ที่วัดโพธิ์พฤกษาราม เนื่องในโอกาสพระเดชพระคุณ รองศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์ หรือพระครูปริยัติวิสุทธิคุณนะครับ ท่านครบรอบ 68 ปี 67 68 ท่านสะเดาะเคราะห์ยิ่งใหญ่ในการ บริจาค ควายนะครับ ควายตัวนี้ก็มาจาก ผู้คนเขาบริจาคมาให้พระพระก็ต้องเลี้ยงดู พอเลี้ยงมาแล้วมันมีการงอกเงยนะครับ งอกเงยมาเยอะเลยจาก1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว เกือบ10กว่าตัวเต็มคอกเลยนะครับ อันนี้ของจริงนะครับ อันนี้คือพามาดูนะครับ เอาก่อนนะครับ ของจริงนะครับ อย่าลืมนะครับ500 บาท เอาควายคนหนึ่งตัวนะครับ เป็นแสนนะครับ ตัวหนึ่งโอเคนะ